คือตอนนั้นผมหลอนมากคือผมก็แบบเฮ้ยผมก็เคยได้ยินว่าพระใหม่เนี่ยมันเจอแน่เว้ย
เออ
ผมก็กลัวว่าผีมาโอ้ย
เขามาลองของ
แล้วผมเป็นคนใจแบบว่าผีมาไม่กลัวเว้ยจะดูจ้องตาไม่กระพริบเลยจะได้รู้ว่าแบบมันเป็นผีจริงและอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผีมันจะหลอกมันจะน่ากลัวขนาดไหน
เออ เออ
ผมก็แบบอ่ะในใจผมท้าแล้ว
มาเลย
จะท้าพอผีมาปุ๊บ
มาดึกไหมมาดึกไหม
พี่ก็สือ ดึกครับตอนตีสองตีสามคือตอนนั้นผมนอนผมมีพระเพื่อนอยู่นอนกันสองคนปลุกยังไงก็ไม่ตื่นกุฏิผมมีหน้าต่างสี่ด้านนี้ใช่ไหม
โอ้ อืม เป็นไฟสีอะไร
มาปุ๊บตอนแรกมาปุ๊บก็บอกเฮ้ยเห็นอะไรเขียวเขียวเขียวว่าเขียวเขียววะ
สีอะไรสีอะไรไฟสี
ลอยมาฟึ้ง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  ไปผ่านฝั่งขวาแล้วผมก็แบบเฮ้ย สงสัยเจอว่ะแล้ว
ที่เลสิกนี่เปล่าทำให้เห็นกระสือชนหน้าต่างอ่ะ
เรื่องนี้คือที่สุดเรื่องนี้คือที่สุด
โอ้ ย โอ้ย
หนูว่าเคยเจอ ยู เอฟ โอ แต่หนูไม่เคยเจอผีเจมก็จะบอกเฮ้ยแต่เราเคยเจอผีนะ แล้วหนูถามเจอผีผียังไงตอนปวดเลย ผีกระสืออะบินมาชนหน้าต่างป้องแล้ววิ่งไปดูกระสือหาย ใช่ปะ
ใช่ตอนนั้นผมบวชไงพระใหม่ครับ
เรื่องจริงปะเรื่องจริงปะ
ตอนนั้นผมบวชคือผมมันเป็นคนไม่เชื่อเรื่องผีพี่
เอาจริงปะเรื่องจริงปะ
เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้คือผมหลอนเลยผมเป็นคนแบบไม่เชื่อเรื่อง
แล้วรู้รู้ได้ไงว่าเป็นกระสือ
โอ้โหพี่มันทรงมันชัดอะคือผมดูละครตอนเด็กๆไง
เห็นไส้เห็นอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ก็มันไม่ได้เชิงไส้มันเรืองแสงนะพี่แต่แบบโอ้โหพี่คือตอนนั้นผมหลอนมากคือผมก็แบบเฮ้ยผมก็เคยได้ยินว่าพระใหม่เนี่ยมันเจอแน่เว้ย
เออ เออ
ผมก็กลัวว่าผีมาโอ้ย
เขามาลองของ
แล้วผมเป็นคนใจแบบว่าผีมาไม่กลัวเว้ยจะดูจ้องตาไม่กระพริบเลยจะได้รู้ว่าแบบมันเป็นผีจริงและอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าผีมันจะหลอกมันจะน่ากลัวขนาดไหน
เออ เออ
ผมก็แบบอ่ะในใจผมท้าแล้ว
มาเลย
จะท้าพอผีมาปุ๊บ
มาดึกไหมมาดึกไหม
พี่ก็สือดึกครับตอนตีสองตีสามคือตอนนั้นผมนอนผมมีพระเพื่อนอยู่นอนกันสองคนปลุกยังไงก็ไม่ตื่นกุฏิผมมีหน้าต่างสี่ด้านนี้ใช่ไหม
โอ้ อืม เป็นไฟสีอะไร
มาปุ๊บตอนแรกมาปุ๊บก็บอกเฮ้ยเห็นอะไรเขียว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 ว่าเขียวเขียววะ
สีอะไรสีอะไรไฟสี
ลอยมาฟึ้ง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  ไปผ่านฝั่งขวาแล้วผมก็แบบเฮ้ย สงสัยเจอว่ะผมก็จ้องอย่างนี้เลย อ่ะพ้นโค้งแรกไปแล้ว เอาเอาวะ มันจะเห็นจ้องเปล่าวะ บินไปอีกปุ๊บ กุฏิผมหน้าต่างเป็นแบบบานพับเปิดแบบนี้ เหมือนกระสือก็พยายามจะหลอกผมบินโหมกหน้าต่างปุ้งจากผมกลัวๆผมแบบ
เสีย self เสีย self หม่งหน้าต่าง
เหมือนผียังเสีย self อ่ะเหมือนผีเหมือนโชว์เหมือนโชว์โชว์แป๊ก
เออ
จำ
อ่ะ
เออ
เออ
แล้วแต่ปุ้งแล้วทีนี้ก็ไป ก็หายไปเลยแล้วผมแบบ
มีมีเป๋ด้วยเหรอมีเป๋ด้วยเหรอ
ก็มาแป๊กต้องหลบหน้าต่างไงพี่ปุ๊บมาแล้วก็แล้วก็
อ๋อ
เรื่องจริงปะเนี่ย
คือผมว่าผมเห็นภาพ
คือหนูเป็นเพื่อนแต่หนูยังคาใจเลยอะ
ผมเห็นภาพคือถ้ากระสือกำลังลอยอยู่แปลว่าไอ้พระใหม่ มันก็ต้องมองงี้ แกต้องโดนฉันแน่ๆผ่านลืมนี้ไปแล้ว
เออ มันเหมือนจะโชว์ของปังใช่พี่มันเป็นอารมณ์นั้นผมแบบ
อย่างนี้เหรอ
เออพอปั้งปั๊บอายว่า
อะไรวะ
อายว่า
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าหายไปเลยผมก็แบบอ๋อโอ้โหขนาดเจอผีครั้งแรก
โอ้
มันยังมีมุกมาให้ผมดูอีกเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
กินเที่ยว
ครับ
หาผีเยี่ยม ยู เอฟ โอ สี่อย่างทำ YouTube เลย
ครับ
ผมบอกให้สี่อย่างนี้เหมาะกับพวกคุณมาก
เอาระแวงมากๆ มันเป็นเรื่องฮาๆผมก็เลยแบบเออบางทีแบบเออเรื่องแบบนี้มันก็น่าจะเป็นกิมมิคอะไรที่แบบเราน่าจะมาเจอกันมาทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมชอบด้วยทฤษฎีไอ้นั่น
เออ
สมคบคิดอะไรเงี้ยหนูชอบกันมากเรื่องอะไรเงี้ย
อยู่แล้วสมความคิดอยู่แล้วมันก็เลยแบบเออมันมันสนุกมันสนุกอะไรเงี้ย